รถเข้าใหม่เป็น C หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งจุดหก นะรถซีดาน ตัว AVANTGARDE นะครับ ปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า คันนี้เป็นรถบ้าน ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่สองล้านแปด นะสองล้านแปดวันนี้ผมขายแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หายจากป้ายแดงไปสองล้านกว่า ดูรอบๆกันก่อน เดี๋ยวพาชมกันทีละจุดเลย บอกก่อนคันนี้ รถมีโดนนะคันนี้รถโดนหน้ามา ด้านหน้าฝากระโปรงมีแกะมาแกะซ่อม นะแต่ว่าอันนี้ทำที่ศูนย์เบนซ์เลย นะลูกค้าเป็นผู้หญิงใช้ นะไปจิ้มตูดเขา แค่นั้น อ่ามีเปลี่ยนมาเนี่ย เปลี่ยนคาน อาจจะแต่ว่าจากศูนย์เบนซ์เลยนะ กระจังหน้านี่เปลี่ยนนะด้านหน้านี่เปลี่ยน แต่ว่าไม่ได้เข้าไปถึงตัวเครื่องนะไม่มีการยกเครื่องทำ อ่า ดูด้านข้าง มีการแกะ นะอันนี้บอกก่อนคันนี้มีการแกะ แต่ว่าโดนแค่ข้างหน้าเฉยๆนะไม่ได้เข้าไปถึงตัวเครื่อง ก็คือถ้าภาษารถก็รถไม่ได้ชนหนัก นะสภาพยังดีเครื่องยังดีลูกค้า service ที่ศูนย์เบนซ์เลยนะครับ นะเพราะว่าของเบนซ์เนี่ยอะไรนิดๆหน่อยๆก็เปลี่ยน นะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นประกันซ่อมศูนย์ อ่าอันนี้เป็นล้อเดิม ล้อเดิมยางยางปี สองพันสิบแปด แต่ว่าดอกยางยังเยอะอยู่ดอกยางยังลึกอยู่แต่ว่าน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วเพราะลูกค้าใช้งานมาไม่เยอะเออลืมบอกเลขไมล์รถวิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็อีกหลักร้อย อ่า <coughs> มาดูข้างในกัน ด้านหน้า โอ้โหสตาร์ท เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน ดู สภาพเบาะ เบาะไม่มี ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยยับรอยย่นเลย นะเป็นผู้หญิงใช้นะตัวไม่ใหญ่นะเบาะก็ไม่ช้ำแล้วก็รถมันใช้งานมาน้อยด้วย เดี๋ยวดูเลขไมล์ นี่เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบอันนี้รับประกันเลขไมล์แท้แน่นอน อ่าคอนโซลกลางคอนโซลกลางเป็นสีไม้เอ้ยเป็นลายไม้นะโทนเข้มนะในของรุ่น AVANTGARDE จะเป็นสีนี้แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Exclusive นะสีจะอ่อนกว่านี้ แล้วก็เบาะข้างคนขับดู ริ้วรอยไม่มีเหมือนกัน ดูริ้วรอย ไม่มีเลยริ้วรอยไม่มีให้เห็น มาดูด้านหลัง ด้านหลัง ดูเบาะ ริ้วรอยไม่มีเหมือนกันครับ แต่อาจจะเลอะหน่อยเพราะว่ารถเพิ่งเข้า ดูรอยยับรอยย่นไม่มีนะรอยยุบไม่มีให้เห็นเลย อ่าตัวนี้มีแอร์หลังมาเรียบร้อย มาดูด้านหลัง ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ หก จุด นะแล้วเออแล้วก็ด้านหน้าผมลืมบอก ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ หก จุดเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับ กล้องหลังไม่มี พื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขวาง นะขนาดเป็น C Class ก็ไม่ได้ไม่ได้เล็กโอ้ไม่โฟกัส อ่าโฟกัสละ นะ ด้านหลังก็กว้างอยู่ ใครหาอยู่นะคันนี้เป็นรถบ้าน อ่ารับประกันเลขไมล์แท้วิ่งอยู่เจ็ดหมื่น โอ้ ตัว AVANTGARDE นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง C หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งจุดหกนะเครื่องยนต์เบนซินพันหกอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ อ่าสิบหกถึงสิบแปดอ่าโลลิตรได้ แต่ว่าถ้าใช้งานในเมืองก็ลดหย่อนลงไปอาจจะเหลือประมาณสักสิบสี่โล ประมาณนี้ ราคาป้ายแดงอยู่สองล้านแปด สี่หมื่น วันนี้ผมขาย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถ้าใครสนใจติดต่อมาเลย ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ สี่หกเจ็ดสี่ ครับ